ค่ะ ขอเสียงปรบมือแบบสุดๆหน่อย ขอมอบเวทีให้พี่วิภูแถลงพัฒนาภูมิไทย ขวัญใจของพี่น้องทั่วประเทศค่ะ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผม วิภูแถลงพัฒนภูมิไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ขอกราบเรียนต่อท่านประธานว่า ผมเริ่มเบื่อกับคนดีแต่พูดครับท่านประธาน ผมเริ่มเบื่อกับพรรคบางพรรคดีแต่แขวะคนอื่นกับท่านประธาน ผมเริ่มเบื่อกับคนที่ชอบผูกขาดความจงรักภักดีกับท่านประธาน ผมเริ่มเบื่อกับผู้แทนบางพรรคบางพวกที่อ้างว่าตัวเองจงรักภักดีแล้วทำลายคนอื่นกับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเบื่อกับคนบางคน ที่ดีแต่พูด พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก วกวน มัสยิดกลือเสะก็ดี เหตุการณ์ที่อำเภอตากใบก็ดีแล้วก็พูดอยู่ตรงนั้นแหละครับ อ้างว่าทักษิณเคยพูดว่า โจรในพื้นที่3 จังหวัดเป็นโจรกระจอก มีความประสงค์อยู่อย่างเดียวกับท่านประธาน เพื่อให้คนใน3 จังหวัดได้เกลียดชังชายที่ชื่อทักษิณและพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ท่านประธานที่เคารพครับ ช่วยผ่านไปถึงกองทัพด้วย ว่าไอ้พรรคที่มันดีแต่สร้างความแตกแยก สร้างความจงเกลียดจงชังมันเหมาะกับศตวรรษที่ 21 หรือไม่ครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพรักครับ ท่านรู้จักจิตวิญญาณของผมไหม ท่านรู้จักรูปการจิตสำนึกของผมไหม ผมจะบอกท่านประธานณบัดนี้ว่าผมคือใครท่านประธาน ท่านประธาน
มาอยู่นปช.กับอาจารย์ธิดาก็ได้ค่ะ
ผมก็ไพร่เหมือนกันครับ
ขอแสดงความ
ผมก็ไพร่เหมือนกันครับ
ไหนไหนถอดแล้วถอดให้หมดเลยไหม
ไม่ใช่ มาขอแสดงความยินดีกับนปชเหมือนเดิม
ผมก็คนเสื้อแดงครับ
ผมไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากหม้อสีแดงครับ
นี่คือตัวตนของผมครับคนราชประสงค์ครับท่านประธาน ใช่ไม่ใช่พี่น้อง นี่คือความเป็นจริงของวิภูแถลงพัฒนาภูมิไทยพี่น้อง ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตแต่งเครื่องแบบเต็มยศหน่อยนะครับท่านประธาน ดูเสมือนขาดอะไรอยู่หรือเปล่า นี่ปลอดภัยมาแล้วครับที่ราชประสงค์ครับท่านประธาน จัมโบ้
ครับ
มาเอานิสิตกลับไปด้วยสิ
เอาอะไรนะครับ
นิสิตไง
นิสิตผอ.นิสิตอยู่ไหนครับ
นิสิตอยู่ตรงนี้
ไหนครับนิสิตอยู่ไหนครับ
ก็ลาวไงเนี่ยลาวเนี่ย นี่นิสิตศิลทุไพรลาวไงลาวไงเอากลับกันไปด้วย
นิสิตลาว ลาวนิสิตลาวนิสิต นิสิตเป็นลาวอ๋อเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ แม่นิสิตเป็นลาว
กราบแทบเท้า ทุกทุกเท้า กราบแทบตักอันอบอุ่นทุกทุกตัก กราบแทบหัวใจทุกทุกดวง พี่น้องที่เคารพรักครับ ผมเอาเปรียบพี่น้องเหลือเกิน พี่น้องผมต่อสู้มาด้วยเลือด ด้วยเนื้อ ด้วยชีวิต ด้วยคราบน้ำตา แต่พี่น้องไม่เคยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนใดๆขอแต่เพียงให้พี่น้อง ได้เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเท่านั้น พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องขอเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเท่านั้น พี่น้องคือตัวจริง คือเสียงจริง คือผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่ปกป้องพวกเรา ในประเทศนี้ ไม่มีใครจะเสียสละได้เท่ากับพี่น้องอีกแล้ว ผมเอง ยังเอาเปรียบพี่น้องเหลือเกิน ยังได้เกียรติยศ ยังได้ชื่อเสียง แต่พี่น้องที่เคารพรักครับ ลาภยศสรรเสริญ เปรียบเสมือนหยาดน้ำค้างในยามสายประเดี๋ยวก็หายไปใช่ไหมพี่น้อง ฉะนั้นให้พี่น้อง สบายใจเถอะครับว่าคนที่ชื่อวิภูแถลงจะไม่มีวันเป็นหัวลืมตีนเป็นอันขาดพี่น้อง ให้พี่น้องจำไปเถอะครับพี่น้อง ว่าคนอย่างวิภูแถลงพัฒนาภูมิไทยจะไม่ลืมความหวังของประชาชนทุกความหวังครับพี่น้อง เรื่องอื่นมันเป็นมายา แต่พี่น้อง คือแขนซ้ายขวา อย่างอื่น ขาดแล้วหาไม่ได้แต่แขนซ้ายขวาอย่างพี่น้องแสดงขาดแล้วหาใหม่ไม่ได้ครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพรักครับ ผมรักผมศรัทธาพี่น้องอยู่เสมอและไม่เคยลืมบุญคุณของพี่น้อง รักและศรัทธาเชื่อมั่นต่อประชาชนเสมอครับพี่น้องครับ วันนี้ ภาคเหนือก็แดง ภาคใต้ก็แดง ภาคอีสานก็แดง ภาคกลางก็แดง กรุงเทพก็แดง ไอ้แดงอย่างนี้ เขาเรียกว่าแดงทั้งแผ่นดินครับพี่น้อง แดงทั้งแผ่นดินครับพี่น้อง ผมคือละอองน้ำเล็กๆของคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดิน เราคิดถึงกันไหม เราผูกพันกันไหม เราห่วงใยกันไหม เราร่วมทุกข์ เราร่วมสุข เราร่วมชะตากรรม ผมยังจำแววตาพี่น้องในวันที่ 19 พฤษภาคมได้ ผมยังจำคราบน้ำตาที่อาบแก้มของพี่น้องได้ ผมยังจำคนแล้วคนอีกที่หกล้มไปท่ามกลางการต่อสู้ได้ เราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้ มาเพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์ และเพื่อจะบอกรัฐบาล พรรคเพื่อไทยว่า วัตถุประสงค์ ประการแรก วัตถุประสงค์ประการเดียว ที่ชอบธรรมที่สุดของรัฐบาล ที่ดี คือต้องดูแลชีวิตของพี่น้อง คือต้องดูแลความสุขของพี่น้อง อย่าเป็นรัฐบาลชั่วๆที่ทำร้ายชีวิตพี่น้อง ครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณแดงทั้งแผ่นดินครับพี่น้องครับ
วิทูลบรรเลงเป็นบทเพลงประชาชนเมื่อคนล้านคนมารวมเรียงเคียงกัน วิภูมาแถลงความขัดแย้งไม่ต้องการยืนยันและยืนยันเพื่อประชาธิปไตย บทเพลงบรรเลงร้องที่กูก้องกังวานไกล การฟ้องจากหัวใจเราเรียกร้องเรื่องเดียวกัน จับมือร่วมประสานกวีการไม่ตีตันเดินหน้าเข้าโรงรันด้วยพลังเพลงกวี บทเพลงเพื่อตัวตนบอกตัวตนได้อย่างดีประวัติศาสตร์ชาตินี้บันทึกเราก้าวด้วยกัน มาที่โหดหินต้องหมดสิ้นไปสักวันเดินหน้าพาทางตันสู้ร่วมกันร่วมกันสู้ ร่วมกันสู้ สู้ ร่วม เราคือหนึ่งในล้านคนไม่ยอมจำนนให้เผด็จการ ผมเป็นนุ่มตายหัวใจ ผมเป็นสีแดง วันนี้อยากเล่น เพราะผมทนไม่ไหวแล้ว ประชาธิปไตย เมืองไทยไม่มีวี่แวว พอเดินรวมแนว แนวรวมกับคนเสื้อแดง ตะโกนดังๆผมนี่คนเสื้อแดงความรุนแรงเรานั้นไม่ต้องการ ตะโกนดังๆให้ออกมาเป็นล้านล้านไม่ผ่านการกับอมาตยา เพื่อนเอ้ยเพื่อนไทย หัวใจผมไม่กี่ห้อง นี่หรือนายก ไอ้อภิสิทธิ์มันล่อแต่นา ต้องมาตรฐานให้รัฐบาลของอมาตยา มาเดินมาตา มารวมกับนปช ตะโกนดังๆผมนี่คนเสื้อแดงความรุนแรงเรานั้นไม่ต้องการ ตะโกนดังๆให้ออกมาเป็นล้านล้านไม่เผด็จการกับอมาตยา
ไปเลยครับไปเลยครับ
ตะโกนดังๆผมนี่คนเสื้อแดงความรุนแรงเรานั้นไม่ต้องการตะโกนดังๆให้ออกมาเป็นล้านล้านไม่เผด็จการกับอมาตยา ตะโกนดังๆว่าผมนี่คนเสื้อแดงความรุนแรงเรานั้นไม่ต้องการ ตะโกนดังๆให้ออกมาเป็นล้านล้านไม่เผด็จการกับอมาตยา
หมดแล้ว เอา สี่ตัวเลย
พี่น้องที่เคารพรักครับ ผมมีช่วงเวลาสั้นๆไม่สามารถอธิบาย ความในใจของผมได้หมด ผมจะขออนุญาต อธิบายด้วยบทกวี ของจิตรภูมิศักดิ์ครับพี่น้อง ผมจะลบรอยคราบ น้ำตาประชาราษฎร์ สักพันชาติ จะสู้มวย ด้วยหฤหัน แมนชีพใหม่ มีเหมือนหวัง อีกครั้งคัน ชนะพลีชีพนั้นเพื่อมวลชนครับพี่น้อง
โอ้โห เดี๋ยวครับท่าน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 ครับ ท่านครับ
สำหรับคนเสื้อแดงไม่มีอะไรที่ให้ไม่ได้
เดี๋ยวครับท่านโอ้โห เป็นไง สุดยอด เอา
พี่วิภูคะแล้วกางเกงล่ะคะ กางเกงอะค่ะ บอกว่าไม่มีอะไรที่ให้คนเสื้อแดงไม่ได้เขาขอกางเกงค่ะพี่ ไม่พอบอกขอสร้อยทองด้วย ขอเสียงปรบมือขอบคุณพี่วิภูแถลงพัฒนภูมิไทยค่ะ